ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับของเราติดถนน2ด้านนะครับด้านนี้นะครับเราก็ติดถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับเราก็ติดถนนอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นถนนลูกรังนะครับถนนลูกรังนั้นเขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับเราติดถนน2ด้านเลยนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกป่าทำโคกหนองนานะครับเหมาะเลยนะครับหรือว่าซื้อแล้วนะครับอยากจะแบ่งทำจัดสรรนะครับเหมาะนะครับเพราะว่าด้านโน้นนะครับเนี่ยที่ติดถนนลูกรังนะครับเนี่ยครับได้ความกว้างประมาณ230เมตรเลยนะครับเนี่ยแบ่งล็อกทำจัดสรรได้เลยนะครับนี่ครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆที่ดินของเรานะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราซื้อนะครับเราอยากจะปลูกป่าทำโคกหนองนานะครับหรือว่าซื้อแล้วนะครับไม่ทำอะไรเราก็ให้เขาเช่าไปนะครับเนี่ยปลูกมันปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ครับหรือซื้อไว้เก็บให้ลูกหลานนะครับในอนาคตนะครับก็เหมาะนะครับถือว่าราคาไม่แพงนะครับราคาไม่เวอร์นะครับ เพื่อนบ้านเราเยอะชุมชนเยอะนะครับแถวนี้นะครับเนี่ยครับเราอยู่ตรงนี้นะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขานะครับเนี่ยครับถ้าช่วงฟ้าเปิดนะครับโอ้โหจะได้บรรยากาศเลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่22ไร่1งานกับอีก1ตารางวานะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ120,000นะครับเนี่ยถือว่าราคาไม่เวอร์นะครับน่าซื้อเก็บนะครับ สวยด้วยนะครับเราติดถนน2ด้านเลยนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับ เราวิ่งออกไปประมาณ3กิโลกับอีก100เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้น4025นะครับเนี่ยครับออกไป3กิโล กับอีก100เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับเผื่อท่านใดจะไปอำเภอห้วยกระเจานะครับไปติดต่อราชการนะครับหรือว่าไปทำธุระนะครับที่อำเภอนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงอำเภอห้วยกระเจานะครับก็อยู่ที่10กิโลนะครับหรือว่าท่านใดที่จะไปกราบไหว้ขอพรนะครับที่วัดทิพย์สุคนธารามนะครับหลายๆท่านก็จะพอทราบอยู่นะครับถ้า เวลาเรามาทำบุญนะบรรยากาศวิวเขานะครับสวยนะครับยิ่ง ช่วงหน้าฝนนะครับต้นไม้เขียวนะครับดูร่มรื่นนะครับผมไปกราบไหว้มาละนะครับไปหลายครั้งด้วยนะครับ บรรยากาศดีนะครับนี่ครับอยู่ตรงที่ดินเรานะครับถ้ามองไปนี่นะ ที่เรามองเห็นยอดเขาอยู่หน่อยนึงเนี่ยลองซูมให้ดู นี่นะครับอันนี้คือเป็นเขาที่อยู่ตรงวัดทิพย์สุคนธารามเนี่ยครับตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับถ้าอยู่ตรงที่นะครับเราจะมองเห็นนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่3 <laughs> ไม่ใช่3 131กิโลนะครับแหมจะลดลงมานะครับครับแล้วก็ จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่132กิโลนะครับ ครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับในช่วงระหว่างที่เราเข้ามานะครับเราก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเป็นระยะระยะนะครับจนมาถึงที่ดินของเรานะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวขอบเขตของเรานะครับเดี๋ยวผมจะเริ่ม ตั้งแต่ทางนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยพามาเดินด้านที่ติดถนน ด้านข้างนะครับผมพาไปดูขอบเขตของเราด้านแถบโน้นนะครับ ครับนี่นะครับหลักเขตของเรานะครับนี่ครับหลักเขตเรา นะครับ โดนรถไถนะครับเนี่ยดันหักไปแล้วนะครับนี่ครับของเราอยู่ตรงนี้นะนี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับฟื้บไปนู่นเลยนะครับ ครับของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนคอนกรีตนะครับจะกว้างอยู่ประมาณ94เมตรเนี่ยครับไปนี่นะครับ94นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะครับ ครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับ จากตัวนี้นะครับเราลึกไปถึงช่วงด้านท้ายแปลงของเรานะครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ348เมตรเนี่ยครับของเราตรงๆไปนี่นะครับครับลักษณะที่ดินของเรานะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับนะเนี่ยผมให้ดูผังนะ นี่นะครับนี่คือลักษณะที่ดินของเรานะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับนี่ครับล่างสุดนะครับที่ว่าถนนคอนกรีตนะครับก็คือตรงที่ผมยืนอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับลักษณะนี้นะนี่ครับให้ FC ดูนี่ก่อนนี่ครับนี่คือจุดที่ผมยืนอยู่นะครับเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับแล้วพอไปนี่นะครับ ฟื้ไปนี่นะครับนี่คือ94 เมตรนะครับหน้ากว้างนะครับ แต่ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับ นะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับเหมาะเลยนะครับนะครับ นะครับเหมือนกับข้างๆเรานี่นะครับเนี่ยข้างๆเรานะครับเขาซื้อไว้นะครับเขาก็แบ่งให้คนเช่าปลูกมันนะครับนะครับแล้วปลูกอินทผลัมนู่นนะครับเนี่ยนะครับกำลังออกลูกเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยเขาห่อไว้นะครับอินทผลัมก็อร่อยนะเนี่ยครับ เนี่ยผมชอบกินนะครับ นะครับเดิมทีนะครับที่ดินของเรานะครับปลูกยูคานะครับ เขาก็ตัดออกไปแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเรา ปล่อย ดูแลต่อนะครับเนี่ยยูคานะครับขายได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตอนะครับพอโตขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ยเขาก็จะตัดกันไปทำเป็น ไม้ เรียกอะไรอ่ะไม้ทำแบบก่อสร้างอ่ะไม้แบบนะครับเนี่ย นะครับพอโตขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ย โตลูกเขาเรียกว่า ต้นเท่าแขนเลยนะครับก็ตัดขายได้แล้วนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่22ไร่1งานกับอีก1ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลวังไผ่นะครับอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ120,000นะครับก็แจ้งผมมานะครับที่เบอร์โทรนะครับ 9158974นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับแปลงนี้สวยนะครับ ครับส่วนไฟฟ้านะครับอยู่หน้าที่ดินของเรานะครับยังไม่มีนะครับแต่ออกไปรอบนอกนะครับนี่ครับผมหมุนตัวหน่อยนี่ครับไปนี่นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เองนะครับเนี่ยตรงนี้เพราะตรงนี้จะมีเพื่อนบ้านนะนะครับ แต่ต่อออกมานี่นะครับ แต่อีกหน่อยนะครับก็คงมาถึงเรานะครับเพราะว่า ถนนคอนกรีตนะครับเนี่ยเดี๋ยวไฟฟ้าก็คงจะมาถึงนะครับเพราะว่าเขาทำไว้แล้วนะครับกำลังขยายเขตนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีใครใช้นะครับเนี่ยเขาก็เลยยังไม่มาถึงนี่อยู่แค่ตรงนี้เองเนี่ยครับเนี่ย น่าจะประมาณสัก300 เมตรได้นะครับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับขอต่อขยายออกมาได้นะครับ อันนี้ครับแนวเขตเราถึงตรงนี้นะครับ ครับนี่คือเสาเขตเรานะนี่ครับแล้วก็ผมหมุนตัวย้อนกลับนะครับปื้อไปนี่เลยเนี่ยครับ หน้ากว้าง94นะครับเนี่ยถือว่าใช้ได้สวยเลยนะครับ นี่ครับแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ นี่วิวภูเขานะครับถ้าช่วงฟ้าเปิดลองซูมให้ดูนะ นี่ครับจะดูสวยดูโดดเด่นเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ อากาศขมุกขมัวนะครับนะครับก็เลยมองเห็นวิวไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับส่วนเพื่อนบ้านเราอยู่นี่นะครับเพื่อนบ้านไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยไปอีกประมาณสัก300 เมตรนะครับ ครับส่วนด้านนี้จะเป็นถนน ด้านข้างของเรานะครับเป็นถนนลูกรังนะครับอันนี้ก็กว้างอยู่ประมาณ10 เมตรเลยนะครับกว้างมากนะครับนะถ้าว่าของเราติดถนน2ด้านเลยคอนกรีตกับถนนลูกรังนะครับแล้วถนนกว้างถนนดีนะครับ นี่ครับ หลักเขตเราอยู่นี่นะครับแล้วก็ไล่มาตามนี้เลยนะครับครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับจากหลักเขตเราตรงนี้ ปื้อไปตามนี่เลยนะครับไปตามถนนนี่ครับด้านแถบนี้นะครับจะ กว้างอยู่ประมาณ230 เมตรนะครับด้านที่ติดถนนลูกรังนะครับเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยครับจะแบ่งให้ลูกให้หลานนะครับ ใครที่อยากได้ถนนได้หมดเลยนะครับไม่ต้องมาเกี่ยงกันนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้า ไปทางโน้นนะที่ติดถนนคอนกรีตนะครับด้านแถบโน้นจะเป็นทางทิศเหนือนะครับนะเนี่ยครับถ้าหันหน้าไปด้านโน้นจะเป็นทิศเหนือนะครับทิศเหนือก็เห็นวิวภูเขาเหมือนกันนะเนี่ยครับเนี่ยด้านนี้นะครับแต่มันจะขมุกขมัวนะครับเลยมองอะไรไม่ค่อยชัดไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ยเห็นภูเขาเหมือนกันนะครับนั่นคือทางทิศ เหนือนะครับและส่วนด้านที่หันหน้ามาทางถนนลูกรังนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ นี่ครับ นี่ครับเราซื้อแล้วนะครับเรายังไม่ทำอะไรแล้วก็ปล่อยให้เขาเช่าไปก่อนก็ได้นะครับเนี่ยบางคนเขาก็ปรับพื้นที่ทำนานะครับ ทำนาทำอะไรได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แถวนี้ทำนาก็จะทำนาปีนะครับ บางคนเขาพอถึงหน้าทำนานะครับ เขาก็ทำนาถึงเวลาหน้าทำมันเขาก็ปรับเปลี่ยนปลูกมันนะครับบางคนเขาก็เช่าปลูกมันเลยนะครับ เพราะมันเนี่ยคนแถวนี้ชอบนะครับดูแลง่ายนะครับไม่ต้องไปยุ่งยากเหมือนกับทำนาข้าวนะครับ นะครับไร่ละ120,000เนี่ยถือว่าราคา ฟังได้เลยนะครับไม่เวอร์นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับก็แจ้งผมมานะครับที่เบอร์โทร 0989158974 นะครับนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับ เนี่ยเราให้คนเช่าไปก่อนนะครับแต่ที่ดินของเราจะได้ดู ดีนะครับเวลาคนเช่าปลูกมันนะครับเนี่ยพวกต้นไม้พวกอะไรเนี่ยเขาดันออกดูเตียนเลย จะดูสวยนะครับ นี่ครับอ่ะจากนี้เราก็ตรงไปนู่นเลยนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับตรงขยักนี้นี่ตรงนี้นะครับ นะครับไปนู่นเลยนะไปเจอกันมุมนู้นนะครับ ครับตอนนี้ผมมาถึงมุมนี้นะนี่ครับนี่ดูตรงนี้โป้งผมนะครับนี่คือมุมนี้นะครับนี่ เลยนี่ครับเสาเขตเราอยู่นี่นะครับ เจอรถไถดันหักไปแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็จากตัวนี้ผมย้อนกลับนะครับฟื้บไปนู่นเลยนะครับ นะครับจากถนนคอนกรีตนะครับมาถึงผมนะครับก็อยู่ที่230นะครับ นี่ครับแล้วพอจากตัวนี้ เราก็ขยักไปนี่นะครับนั่นนี่ครับไปนี่นะครับ ผมพาเดินมาตรงนี้นะครับ ครับนี่ครับนี่คือหลักเขตเราอยู่นี่นะนี่ครับ แล้วก็เนี่ยผมย้อนกลับไปนี่นะครับเนี่ย ครับจากถนนลูกรังนะครับปึ๊บมาถึงผมนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ50เมตรนะครับมานี่50พอ50ปุ๊บนะครับแล้วก็ขยักตรงขึ้นไปนี่เลยนะครับนี่ครับของเราก็ไปนี่นะครับ นะครับจากตัวนี้นะครับไปถึง ด้านท้ายของเรานะครับก็อยู่ที่ประมาณ160นะครับไปอีก160นะครับเนี่ยส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับส่วนนี้คือตรงนี้ นี่เลยนะครับตรงหัวที่โป้งผมนะครับนะ นี่ตรงนี้ นี่ครับอ่ะ นี่คือตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับถือว่าใช้ได้นะครับไม่ขี้เหร่นะครับ นะครับซื้อทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ วันข้างหน้านะครับอีก2ปี3ปีนะครับ นะครับความเจริญเข้ามานะครับเราอยากจะขายหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ นะครับแล้วยิ่งติดถนน2ด้านด้วยนะครับเนี่ยอีกถนนลูกรังนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับก็ต้องทำเป็นถนนคอนกรีตนะครับ นะครับอันนี้เขาปลูกต้นยูคาไว้นะครับ นะครับเขาก็จะเอาตอนะครับนะจะมีตอ2ตอ3หรืออะไรก็ว่าไปนะครับนะพวกนี้เวลาเขาโตนะครับเนี่ยปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับไม่ต้องไปดูแลละ เนี่ยต้นเท่าแขนก็ตัดขายได้แล้วนะครับหรือว่าปล่อยให้ใหญ่กว่านั้นก็คิดเป็นลำหรือเป็นตันอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกแบบนี้นะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะแยะเลยนะครับ หรือว่าเราจะให้คนเขาเช่านะครับคนก็เช่าเดี๋ยวเขาก็ โละ ต้นยูคาออกนะครับปลูกเป็นมันแทนนะครับ ผมพาเดินเข้ามาดูด้านในหน่อยนะครับ นี่ครับของเราก็จะเป็นพื้น ทั้งหมดเลยนะครับนะ เนี่ยครับของเราเป็นพื้นทั้งหมดเลยนะครับเป็นพื้นดินทั้งหมด นี่ครับของเราไม่มีบ่อไม่มีอะไรนะครับเป็นพื้นทั้งหมดเลยนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูช่วงด้านท้ายนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ช่วงด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่ครับของเรานี่นะนี่ครับ หลักเขตเรามันหักนะครับนะนี่ครับโดนรถไถหักไปนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้เข้าชั่วคราวนะครับ นี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับนะผมย้อนกลับนิดนึงนะครับ เนี่ย FC จะได้เข้าใจนะครับนะนี่ครับของเราไปตาม ทิวนี่เลยนะครับต้นยูคานะครับฟื้อไปนี่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ160นะครับพอ160ของเราขยับไปนี่อีก50นะครับแล้วก็ติดถนนสาธารณประโยชน์ลูกรังเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านท้ายนะครับเราไปนี่นะครับ นะครับ ครับถนนที่เห็นวิ่งนะครับเป็นของเรานะครับนะไปนี่เลยนะครับของเราไปอีกประมาณ90นะครับจากตัวนี้ไปอีก90เมตรนะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้านนี้ที่เราเห็นนะครับ เนี่ยครับเป็นฟาร์มเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้เป็นฟาร์มปิดนะครับไม่มีกลิ่นไม่มีเลยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับนะ เนี่ยครับจมูกผมค่อนข้างไวนะครับ <laughs> ยังไม่ได้กลิ่นนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือ ฟาร์มที่เขาเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับเป็นฟาร์มใหม่ๆนะครับระบบ อะไรอะไรเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ คือเขาจะทำเป็นระบบปิดหมดนะครับเพื่อไม่ให้กระทบต่อ สภาพแวดล้อมใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวมีการฟ้องร้องอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเนี่ยครับเขาก็เลยทำเป็นระบบ ปิดไปหมดนะครับพวกกลิ่นพวกอะไรจะไม่ค่อยมีนะครับ นะครับแต่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยไม่ได้กลิ่นเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ เราไปในนี่เลยนะครับ นะครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับ ซื้อเก็บทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานนะครับในอนาคตเนี่ยครับก็ได้นะครับทิ้งเอาไว้นะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเผื่อมีใครเขาอยากจะ ทำ พวกโคกหนองนาปลูกป่าหรืออะไรนะครับหรือว่าเขาอยากจะทำเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรนะครับเนี่ยเผื่อเข้ามาซื้ออะไรนะครับแล้วก็ซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะราคามันไม่แพงมันไม่เวอร์นะครับ อันนี้ครับนี่คือหลักเขต ของเรานะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราไปนี่เลยนะครับอยู่ที่90นะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับจากตัวนี้นะครับ เราฟื้อไปถึงถนนคอนกรีตเลยนะครับตรงจุดแรกนะครับที่ผมให้ดูนะครับก็อยู่ที่348เมตรนะครับ นะครับ นี่ยิ่งอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นวิวภูเขานะครับเนี่ย ครับเนี่ยสวยเลยครับเนี่ยอาจจะลองซูมให้ดูนะช่วงด้านท้ายๆนะครับจะเห็นวิวภูเขา เนี่ยครับ ถ้าฟ้าเปิดนะครับเนี่ยภูเขาที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยครับเนี่ยทิวทั้งหมดเนี่ยนะครับนี่ครับจะได้วิวที่สวยมากเลยนะครับเนี่ยมุมนี้นะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินสวยๆไปด้วยนะครับครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณครับ